Welcome back to our station. Yes, I'm here. I'm Teacher Muslani again. And do you know what we learned today? Good. We will learn about solar system. Okay, let's go. Now I have one question to ask you. Do you want to be an astronaut when you grow up? นี่นะคะคำถามน่าสนใจมากเลยนะคะเขาบอกว่ายังไง เมื่อคุณโตขึ้นเนี่ยคุณอยากจะเป็นนักบินอวกาศไหมนะคะคุณอยากจะเป็นนักบินอวกาศไหมเมื่อคุณโตขึ้นนะคะ For me, when I was young, I want to be an astronaut because I want to find out about the star, the sun and the moon นะคะในอดีตเนี่ยนะคะในตอนที่ครูยังเด็กๆนะคะครูมีความใฝ่ฝันมากเลยนะคะว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศ เพราะว่าจะได้ค้นหาความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้นะคะนักเรียนนะคะสามารถที่จะขึ้นไปดูดวงดาวใกล้ๆนะคะหรือว่าดวงอาทิตย์มันจะร้อนขนาดไหนนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะอันนั้นคือเป็นแค่ความฝันนะคะในตอนเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้คือเป็นยังไงคะโอ้ยากมากเลยนะคะอาชีพเนี้ยนะคะอ่ะมาดูมีหนึ่งคนที่สามารถเป็นไปได้นี่นะคะอ่า an astronaut นะคะเขาตอบว่ายังไงเอ่ย Yes I do นะคะ Yes I do แสดงว่าเขาเนี่ยอยากเป็นนักบินอวกาศนะคะฝันให้ไกลไปให้ถึงเขาบอกนะคะอ่าถ้าเราฝันอยากจะเป็นอะไรถ้าเราพยายามมากนะคะเราก็สามารถที่จะเป็นไปได้จริงๆนะคะทีนี้มาสังเกตดูตรงนี้นิดนึงค่ะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do นะคะนักเรียนนะคะเวลาตอบมีได้สองแบบนะคะไม่ yes ก็ no นะคะทีนี้นะคะขึ้นต้นด้วย do นะคะคำตอบก็จะมี do ตามหลังด้วยเช่นกันอันนี้ง่ายๆนะคะเวลาเวลาอยู่ในข้อสอบนะคะสังเกตดูง่ายๆนะคะตามนี้นะโอเคนะเเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ Listen carefully if you want to be an astronaut. ใครที่สนใจอยากจะเป็นนักบินอวกาศในอนาคตนะคะนักเรียนข้อมูลเหล่านี้ไม่ควรพลาดนะคะตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะระหว่างนี้ให้เปิดหนังสือหน้าที่แปดกันด้วยนะคะให้เอาดินสอหรือปากกามาจดรายละเอียดนะคะข้อมูลต่างๆคำศัพท์ต่างๆที่ยังไม่รู้นะคะให้เรียนจดตามด้วยนะคะเดี๋ยวครูอธิบายไปแต่ละหัวข้อเลยนะคะโอเคนะคะอ่ามาดูตรงนี้เลยนะคะ Life on the International Space Station นะคะ Life ก็คือชีวิตชีวิตเป็นยังไงคะ On the International Space Station ก็นะคะชีวิตความเป็นอยู่บนสถานีอวกาศใครที่อยากจะเป็นนักบินอวกาศเนี่ยนะคะต้องรู้นะคะวิธีการใช้ชีวิตบนสถานีอวกาศเราควรเตรียมตัวยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปภาพก่อนนะคะรูปภาพแรกน่าจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ International Space Station นะคะมีอยู่ในหนังสือด้วยนะคะรูปนี้ นะคะ แล้วก็ครูจะหารูปเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ โอเคนะ มีลักษณะเป็นเป็นยังไงคะ ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ต่อไปมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ดูในหนังสือตามเลยนะคะ ข้อมูลเนี่ยเขียนความหมายไปด้วยนะคะ โอเคนะ The International Space Station is a large satellite that goes round Earth นะคะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยเป็นยังไงคะ a large นะคะ เป็นดาวเทียมที่มีขนาดใหญ่ที่โคจรนะคะ โคจรรอบโลกหรือหมุนรอบโลกของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้จัดไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามีใน exercise ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สามดูนะคะ Astronauts live นะคะอ่า astronauts live there and they do experiments in space นะคะ but นะคะอ่ะเดี๋ยวครูแปลข้างบนก่อนนะกันนะคะ นักบินอวกาศเนี่ยนะคะ อยู่ที่นั่นเป็นยังไงคะ นักบินอวกาศตรงนี้สังเกตดูหลายคนนะคะ S เติม S มีมากกว่าหนึ่งนะคะเอ่ออยู่ที่นั่นเป็นยังไงคะอ่าเขาจะทำการทดลองนะคะในสถานีอวกาศนั่นเองนะคะ จะอยู่ที่นั่นจะทำการทดลอง พวกเขาจะทำการทดลองนะคะ ทีนี้ but อ่านี่ข้อความขัดแย้งนะคะ but แต่ what's life นะคะ like there เขาบอกว่าแต่ชีวิตความเป็นอยู่ที่นั่นล่ะจะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไง let's find out นะคะ let's find out แปลว่าเรานะคะมาค้นหาความจริงกันพร้อมๆกันนะคะว่าเอ้ยลักษณะความเป็นอยู่ของนักบินอวกาศเนี่ยนะคะ อยู่กันยังไง พร้อมกันยังคะ Are you ready? Okay, let's go. มาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะ The first question is A What do you wear อ่านะคะ wear แปลว่าสวมใส่นักเรียนค่ะ เวลานักเรียนขึ้นไปบนสถานีอวกาศนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราจะสวมใส่อะไรกันเอ่ยนะคะ มาดูกัน โอเคนะคะ ประโยคนะคะมา I wear a space suit when I work outside the space station เห็นไหมคะ ตรงนี้ ฉันนะคะ ฉันก็แปลว่านักบินอวกาศนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเขาตอบมาว่านะคะ ฉันจะสวมใส่นะคะ เสื้ออะไรคะอ่าชุดอวกาศนั่นแหละนะคะ เมื่อออกไปทำงานด้านนอกนะคะ นอกสถานีอวกาศนะคะ ทีนี้ of course อ่า of course แน่นอนนะคะ แน่นอนว่ายังไงเอ่ย I usually wear shorts and a t-shirt when I am inside the space station นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะ เวลาเขาทำงานอยู่ในสถานีอวกาศปกติเขาก็จะใส่อะไรคะ shorts ตรงนี้แปลว่า กางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็เสื้อยืดธรรมดานะคะ เวลาอยู่ข้างในนะคะ อ่าแต่เวลาออกไปข้างนอกก็จะใส่ชุดเต็มๆนะคะอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูรูปนะคะตรงนี้อ่าอันนี้คือลักษณะเสื้อนะคะ <coughs> ชุดอวกาศที่ต้องต้องใส่เวลาออกไปทำงานข้างนอกนะคะอ่าอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ สุดท้ายประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปเลยนะคะไป Okay, the next question. Question B. เอามาดูกันค่ะคำถามมีว่า What do you eat? เห็นไหม eat นะคะ แปลว่ากิน แล้วนักบินอวกาศล่ะนะคะ เวลาอยู่ข้างบนเขากินอะไรกัน ใช่ไหมคะอ่ามาค่ะอ่าเห็นไหมคะ รูปภาพนะคะ มีถุงขนาดเล็กๆค่ะ ขนาดเล็กนะคะ บรรจุอาหารไม่เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ในแบบของนักบินอวกาศ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางบางอย่างเนี่ยมันจะมาในรูปของกระป๋องนะคะ น่าสนใจไหมอ่ามาข้อความบอกว่า We eat the same food as on Earth นะคะ we ตรงนี้ก็คือนักบินอวกาศนะคะอ่ามากกว่าหนึ่งคนใช้ we นะคะ เขาบอกว่ายังไงนะคะ พวกเราจะกินอาหารนะคะ คล้ายๆกับคนที่อยู่บนโลกนั่นแหละนะคะ แต่ but เห็นไหมคะ but มีหลายรอบมากนะคะ But it comes in a can or a small bag นะคะ มันจะมาในรูปของกระป๋องนะคะอ่ากระป๋องเนี่ยอยู่ข้างๆมือเห็นไหมคะ เนี่ยกระป๋องนะคะ or นะคะ หรือมาในรูปของถุงนะคะ ถุงขนาดเล็กที่ครูได้อธิบายก่อนหน้านี้นะคะ นี่นะคะ We also drink water นะคะ พวกเราจะดื่มน้ำด้วยเช่นกันนะคะ Juice and coffee นะคะ from small bags อ่าเราก็จะดื่มน้ำส้มหรือก็แล้วก็น้ำนะคะ น้ำธรรมดาเนี่ยก็จะดื่มในรูปของอ่าถุงเหมือนกันนะคะ จะมาในรูปของถุงเหมือนกันนะคะอ่าลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค น่าสนใจไหม ใครอยากจะเป็นนักบินอวกาศนะคะ เตรียมตัวไว้เลยนะคะ เตรียมตัวไว้เลย อาหารประเภทนี้คุณต้องกินให้ได้ โอเคนะคะ เอาไปสไลด์ต่อไปเลยคำถามต่อไปกันเลยค่ะ C นะคะ Where do you sleep? นะคะ Where แปลว่าที่ไหนนะคะ แล้วจะนอนที่ไหนล่ะอ่าเห็นไหมคะ สงสัยกันไหม เวลานักบินอวกาศจะนอนนอนยังไง เพราะว่ามันเป็นสภาวะไร้น้ำหนักนะคะ ก็จะนอนกันยังไงอ่ะมาดูข้อความค่ะ โอเคเขาเขาบอกว่า we sleep in a sleeping bag นะคะ we ตรงนี้แปลว่านักบินอวกาศนะคะ อ่าเขาบอกว่าพวกเราจะนอนในถุงนอนนะคะ Look อ่า ดูสิ อยู่ตรงนี้นะ อ่า ขึ้นมานะคะ รูปภาพนะคะ sleeping bag ลักษณะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่านอนไหม ถ้าเธอไม่นอนในนี้นะ เธอจะล่องลอยไปทั่วเลยนะคะ จะไปกระทบสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นเวลานักบินอวกาศจะนอนก็จะนอนเข้ามาในถุงนอนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปทีนี้เขาบอกว่า this sleeping bag is mine This sleeping bag is mine ก็คือถุงนอนของถุงนอนอันนี้ค่ะ เป็นของฉันเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า sleeping bags help us so that we don't float away อ่า นะคะ ทีนี้ค่ะ ถุงนอนอันนี้ค่ะ จะช่วยให้พวกเราเนี่ยนะคะ ไม่ลอยไปไกลนะคะ ไม่ลอยไปทั่วนะคะ สถานีอวกาศ เห็นไหมคะ อ่า ไปมาดูต่อไปนะคะ อ่า อันนี้ก็ถุงนอนเช่นกันนะคะ ลักษณะประมาณนี้น่าสนใจนะ ลองหาซื้อมาใช้นะคะ โอเคนะ ไปคลิปต่อไปเลยมาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วค่ะ D นะคะ How do you brush your teeth? อ่า คุณจะแปรงฟันยังไงล่ะนะคะ อยู่ตรงนี้ถามนักบินอวกาศเช่นกันนะคะ แล้วคุณอยู่ที่นั่น อยู่ในสถานีอวกาศนั้นคุณจะแปรงฟันยังไงนะคะ ลองนึกภาพดูนะคะ เวลาเราเอาน้ำออกมาเนี่ยเป็นยังไงคะ น้ำจะกระจาย เพราะว่าในข้างบนเนี่ยจะเป็นสภาวะสุญญากาศไม่มีอากาศนะคะ ดังนั้นนะคะเขาจะมีวิธีการยังไงในการแปรงฟันที่จะไม่ให้น้ำลอยกระจายออกไปนะคะ เอามาดูกันนะคะเขาบอกว่า each astronaut นะคะ each astronaut has got a box with a tube of toothpaste อ่านะคะ each astronaut แปลว่า นักบินอวกาศแต่ละคนนะคะ each แปลว่าแต่ละนะคะ นักบินอวกาศแต่ละคนเป็นยังไงคะ has got a box นะคะ มีกล่องเป็นของตัวเองนะคะหนึ่งกล่องนะคะ with a tube of toothpaste มีข้างในนะคะ บรรจุไปด้วยอะไรคะ ยาสีฟันหนึ่งหลอดนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกบ้าง a toothbrush นะคะ มีแปรงสีฟัน a bag of water นะคะ มีน้ำหนึ่งถุงอยู่ในนั้นนะคะ a towel นะคะ a towel and other things in it อ่า มีผ้าขนหนูนะคะ นี่ผ้าขนหนูนะคะ ต่อไปนะคะ other thing นะคะ และสิ่งอื่นๆค่ะ thing แปลว่าอื่นสิ่งนะคะ other แปลว่าอื่นๆนะคะ สิ่งอื่นๆอยู่ในนั้นเช่นกันนะคะ it แปลว่ามันใช่ไหม มันตรงนี้สื่อถึงอะไรคะ มันตรงนี้ก็แปลว่ากล่อง box นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า we brush our teeth like we do on earth นะคะ พวกเรานะคะนักบินอวกาศนั้นนะคะ จะแปรงฟันของพวกเรานะคะ จะทำเหมือนคล้ายๆกับอะไรคะ สิ่งที่ทำอยู่บนโลกแปรงเหมือนกับที่อยู่บนโลกนั่นแหละ but นะคะ แต่ว่าอะไรเอ่ย here we swallow the toothpaste แต่ที่นี่ค่ะน่าสนใจก็คือว่าเรานะคะ ถ้าอยู่บนโลกเราแปรงแปรงนะคะ น้ำที่อยู่ในปากเนี่ยจะบ้วนออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่เป็นยังไงคะ ที่นี่ swallow ค่ะ เราจะกลืนสิ่งที่เราบ้วนสิ่งที่อะไรคะอยู่ในปากของเราเนี่ยเราจะไม่คายออกมานะเราจะบ้วนเราจะบ้วนบ้วนเสร็จก็คือกลืนเข้าไปกลืนเข้าไปในท้องเลยโอ้ยน่าสนใจไหมใครอยากจะเป็นนักบินอวกาศตรงนี้ต้องรับให้ได้นะไหวไหมอะเธอไหวไหมคะอืมทีนี้ค่ะครูมีวิดีโอที่น่าสนใจนะคะอ่ามีวิดีโอที่น่าสนใจมากกว่านั้นให้เราดูนะคะว่าสภาวะสุญญากาศเนี่ยเราจะเป็นยังไงถ้าเราอยู่ที่นั่นนะคะ พร้อมกันหรือยัง Are you ready? Okay, let's go.
And the question is, if you get a cloth dripping wet without gravity and you wring it out, what's gonna happen? What will happen to a wrung out cloth? So, and I had to use equipment that was here on board the space station. We may have the coolest washcloths ever here on the space station. I'm gonna show you. Here's one of our washcloths. And it's compacted. It's put down into this little tiny hockey puck so that, uh, it saves space. But when you open up a hockey puck and you pull out your washcloth, this is the one I'm gonna use for the experiment today. And so when you open up your hockey puck and turn it into a washcloth, it was compressed in a great big vise somewhere. Okay, so here's my washcloth, like a magic trick. And now I'm gonna get this dr-, soaking wet, and then we're gonna see what'll happen when we wring it out. Meredith and Kendra suggested that I dip this in a bag, but bags don't hold water in space, so instead I filled a water bag. This has drinking water in it. And I'm going to, uh, squirt a bunch of water into this washcloth.
Okay, so here's a soaking wet washcloth. Get the microphone so you can hear me while I'm talking. And now let's, let's start wringing it out. It's really wet. It's becoming a tube of water. The water is all over my hands. In fact, it wrings out of the cloth into my hands. And if I let go of the cloth carefully, the water sort of has it stick to my hand.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ครูได้นำให้พวกเราได้ดูในวันนี้นะคะ นี่นะคะเป็นสภาวะสุญญากาศ ถ้าใครอยากจะเป็นนักบินอวกาศนะคะ จะมีลักษณะการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ล่องลอยตัวล่องลอยลักษณะนั้นเลยนะคะ โอเค หลังจากที่เราดูเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็มี exercise ให้พวกเราได้ฝึกทำสักนิดหนึ่งนะคะ ยังจำได้กันไหมเอ่ยนะคะอ่านะคะคำถามนะคะไม่ใช่คำถามนะคำสั่งบอกว่า Match the questions one to three to sentences นะคะอ่านะคะเขาบอกว่าให้จับคู่นะคะคำถามหนึ่งถึงสามเนี่ยกับประโยคให้สมบูรณ์นะคะคำถามมีที่ครูได้สอนไปแต่ว่าครูยกมาแค่สี่นะคะไอ้แค่สามประโยคนะคะก็คือ What do you wear นะคะคุณใส่อะไร ข้อที่สองค่ะ What do you eat คุณกินอะไรนะคะนะอะไรที่คุณกินเวลาอยู่บนอวกาศนะคะ ข้อที่สามค่ะ Where do you sleep นะคะ where แปลว่าที่ไหน คุณนอนที่ไหนล่ะ ต่อไปนะคะอ่า A บอกว่านะคะ A บอกว่า we eat the same food as on earth นะคะ เรา eat เห็นไหมคะ เวลาสังเกตดูดีๆคำว่า eat นะคะ ตัวเลือกไหนที่มีคำว่า eat บ้าง ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ ข้อสองเนี่ย เราสังเกตดูดีๆ บางคนทำข้อสอบโอเน็ตนะคะ ตอบไม่ถูกเพราะว่าจริงๆ แล้วมันมีอยู่ในคำตอบอยู่แล้วนะคะ ในบางข้อนะคะ ให้เราสังเกตดูอันนี้เห็นไหมคะ มี eat อันนี้ก็มี eat แสดงว่าข้อนี้ตรงกันนะคะ โอเคนะ ต่อไป B นะคะ B เดี๋ยวเรามาใส่กันนะคะ ในช่อง A แต่เดี๋ยวนะคะ ในช่อง A เดี๋ยวเรามาใส่กัน B ถามว่า look อ่าดูสิ this sleeping bag is mine จำได้ไหมคะประโยคนี้ครูบอกว่า นี่ไงเป็นถุงนอนของฉันเอง ดูสิมันเป็นถุงนอนของฉันเอง ต่อไปก็ C ค่ะ C นะคะ C บอกว่า I wear อ่าเห็นไหมคะ wear เห็นไหมสังเกตดูดีๆ คล้ายๆกับข้อ A เหมือนกัน เห็นไหมคะอ่า I wear a spacesuit when I work outside I the space station นะคะ outside the space station ก็คือฉันจะใส่ชุดนักบินอวกาศเวลาฉันทำงานนอกอะไรคะ นอกสถานีอวกาศนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามาจับคู่นะคะ จับยังไงเอ่ยข้อนี้นะคะ A คู่กับอะไรคะ ถูกต้องนะคะ อย่างที่ครูบอกก็คือ eat ก็คือคู่กับ eat นะคะ ต่อไป B นะคะ ข้อสังเกตของ B ก็คือมีคำว่า sleep เห็นไหมคะ sleep ข้อคำถามไหนที่มีคำว่า sleep คะ มีนะคะสามคำตอบคือ three number three and the last is นะ wear เห็นไหมคะ สวมใส่ โอ้ ง่ายๆ มากเลยนะคะนี่ number one โอเค เข้าใจยังคะตรงนี้นะคะวิธีการสังเกตนะคะคำตอบกับคำถามนะคะ บางข้อมันไม่ได้ยากนะคะ แค่เราสังเกต แต่บางคนคือเลือกที่จะเดาตั้งแต่แรกนะคะ มันก็เลยยากนะคะ โอเคนะ ต่อไปไปดูสไลด์ต่อไปแล้วค่ะ สิ่งที่นักเรียนรอคอยมาถึงแล้วค่ะ มา homework นะคะอ่าการบ้านของเราค่ะ วันนี้มีการบ้านอันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ อันนี้การบ้านอยู่ในหนังสือนะ ไม่ได้อยู่ในแบบฝึกนะ การบ้านเปิดหนังสือหน้าที่เก้านะคะ เปิดหน้าที่เก้าตอนที่สามนะคะ หน้าที่เก้าตอนที่สามนะคะคำสั่งบอกว่า read again and correct the sentences นะคะ ให้เราเป็นยังไงคะ อ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำประโยคให้ถูกต้องนะคะ ในแต่ละข้อค่ะนักเรียนนะคะ ในแต่ละข้อหนึ่งถึงห้าเนี้ย มันจะมีคำหนึ่งคำที่มันผิดนะคะ มันไม่ได้เป็นไปตามเนื้อหาข้อมูลที่ครูได้สอนไป หรือว่าจากในหนังสือหน้าที่แปดนะคะ ดังนั้นนักเรียนดูจากหน้าที่แปดนะคะ เติมข้อมูลให้สมบูรณ์ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อ โอเคนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า the International Space Station goes round the moon นะคะ เขาบอกว่าสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยโคจรรอบรอบอะไรคะ ดวงจันทร์ ถูกไหมคะข้อนี้นะคะอ่าผิดนะคะ ผิดตรงที่ moon จริงๆแล้วมันเป็นอะไรคะ Earth นะคะ ทีนี้เราก็เอาประโยคตรงนี้นะคะ ตรงนี้ the International Space Station goes round the เอามาเขียนก่อน อ่า แบบนี้นะคะครูเขียนให้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะ แบบนี้แล้วก็เอาคำว่า moon เนี่ยตัด moon ออกแล้วก็เขียนคำว่าอะไรคะ Earth แทนนะคะ ก็คือโลกนั่นเองนะคะ มันไม่ได้หมุนโคจรรอบดวงจันทร์แต่หมุนโคจรรอบโลกนั่นเอง แล้วก็ข้อที่สองถึงห้านะคะ อีกสี่ข้อตรงนี้ค่ะ ไปหาข้อมูลมาว่าตรงไหนที่มันผิดอยู่แล้วก็แก้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แค่นี้เองนะคะ การบ้านง่ายๆนะคะ โอเคนะทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ครูก็ต้องเออขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีวันนี้สนุกกันไหมคะ เกี่ยวกับ International Space Station นะคะ น่าสนใจกันไหมนะคะ อย่าลืมไปทำการบ้านนะคะ ที่ครูได้สั่งให้เรียบร้อยนะคะสำหรับครูก็ต้องพูดคำว่า thank you everyone and pay attention for our lesson and uh, I want to say you again about uh, see you next class. Bye.